ถึงพานตะเวทเช่นนั้นกูจะส่งให้มึงเป็นวิญญาณตามพระมารดามึงไป
เร่งเรียงหม้อมาได้เลย
ฆ่ามัน อ้าวเย้ นี่ ไม่มีใครสามารถจะต่อกรกับพานุวัฒน์ได้ จนมาถึงมือของเรือนทอง ทำให้พานุวัฒน์นั้นได้ หมดแรงอ่อนล้า พลาดท่าเสียที
อย่านะ
อินทิราน้องสาวมารับดาบ
อย่า
พี่
ไว้
อินทิรา
ช่วยด้วย
เย้
เจ้าเลือดสาบกายเลยที่รา
เจ้าพี่ หม่อมฉันไปต่อไม่ไหวแล้วอะ
จะต้องไหวน้องพี่ ถ้าเสียเจ้าไปพี่ไม่เหลือใครแล้วนะอินทิรา
โอ๊ย หม่อมฉันต้องการน้ำ
ต้องการน้ำ งั้นงั้นรอพี่อยู่ในถ้ำนี้พี่จะไปหาน้ำระว่านยามารักษาเจ้า แต่ถ้าพี่ไม่กลับมา
โอ๊ย
อย่าไปไหนเป็นอันขาด
ช่วยด้วย
ณที่แห่งนี้หามีน้ำสักหยดไม่ แต่ด้วยบุญญาธิการของอินทิราจึงเกิดสิ่งอัศจรรย์สายธารน้ำทิพย์ได้ไหลผ่านปรากฏสู่สายตาของอินทิรา
ช่วยด้วย
พระนางมิรอช้า จึงได้วักน้ำนับเบื้องหน้าขึ้นมาดื่มกิน และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาในสุพรรณของเธอ
อินทิราเจ้าเอ๋ย
นั่นเสียงใคร
ข้าคือองค์ปู่เจ้าสมิงพราย ผู้ปกปักรักษาณถ้ำแห่งนี้
ท่านต้องการอะไร
น้ำที่เจ้าดื่มกิน มันเป็นน้ำต้องคำสาป เจ้าเห็นหรือไม่ เรือนร่างของเจ้า บาดแผลได้มาลายหายสิ้นไปหมดแล้วใช่หรือไม่
จริงด้วย จริงด้วยข้าหายแล้ว ข้าหายแล้ว
เมื่อเจ้าได้สิ่งหนึ่ง เจ้าก็ต้องเสียอีกสิ่งหนึ่งคืนมา ข้าจะขอสาปเจ้า นับจากนี้ ให้เจ้ากลายเป็นหญิงอัปลักษณ์ มีนามว่าดำดง
ไม่
อยู่กับข้าณถ้ำแห่งนี้
ไม่
แต่หนทางแก้มันยังมี ก่อนคืนวันจันทรคาต ให้เจ้าหาดอกกุหลาบสีดำกำเอาไว้ในมือ พร้อมชายที่เป็นรักแท้ จุมพิษที่กลางหน้าผากของเจ้า คำสาปจึงมาลายหายสิ้นไป
ที่พูดอะไร
แต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้ ก่อนถึงวันจันทรคาต เจ้าจะกลายเป็นหินศิลา ติดอยู่ในถ้ำกับข้า ไปจนทั่วกับ
ไม่
ทั่วกันอินทิรา
ไม่ ออกไป ข้าไม่เชื่อ
เมื่อได้ฟังผู้เจ้า
เจ้าพี่
เขาพูดสาบ มันมีบาปตามติดติดตัว สาง
ออกไป
หรือคำสาปมินพวง ยมทบาล
ไม่ ออกไป
เป็นตำนานชีวิตสาว เจ้าดำ
เจ้าพี่ เจ้าพี่ เจ้าพี่
พี่มาเลยที่รัก
เราต้องออกนะพี่
ไม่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 
ประตูถ้ำได้ปิดลง
อินทิรา
องค์ราชบุตรพานุวัฒน์เจ้าเอ๋ย
เสียงใคร
หนทางจะช่วยน้องสาวของเจ้า มีเพียงหนทางเดียวจำเอาไว้ หาดอกกุหลาบสีดำ กำเอาไว้ในมือ พร้อมชายที่เป็นรักแท้ จุมพิษที่กลางหน้าผากของน้องสาวเจ้า ก่อนถึงวันจันทคาต ถ้าเจ้าหาสองสิ่งมาไม่ได้ น้องสาวของเจ้า จะติดอยู่ในถ้ำกับข้าไปจน ตลอดชีวิตจะไม่
ข้าจะทำเอง ข้าทำเอง ข้าจะหามาให้อย่าทำอะไรน้องข้า ข้าทำเอง ดอกกุหลาบสีดำอยู่บนดินของเกศโกมล ผู้ที่ถูกเลือกจะเด็ดดอกกุหลาบดำออกมาได้ แต่ถ้าถ้าไม่ใช่แผ่นดินเขาจะพินาศ เป็นตายข้าต้องลองดู และชายที่เป็นรักแท้ ข้าจะควานหามาจนให้พบให้ได้ พอฟังคำที่ตอกย้ำดวงใจเมื่อท่านทรงชัยสั่งให้ไป นำมา อินทิรา ย่ำธรณีปัตตภีพสุธากุหลาบดำจะนำมาเพื่ออินทิรา พี่ยอมพลี อดทนรอไว้ที่รักก่อนคืนจันทรคราสพี่กลับมาแน่
เขาจะทำภารกิจสวรรค์นี้สำเร็จหรือไม่ชมไปเรื่อยๆครับฉากนี้พบกับ นางร้ายไทยแลนด์แดนโคราชขวัญใจลูกอ่างทอง